อ้าว ออกมาออกมา ออกมาโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เฮ้ยเนี่ยเขานักยกพวกตี
นี่นะครับ ทีมนี้นะนี่อันนี้อันนี้ฝ่ายนักสู้นะครับ อันนี้ฝ่ายนักสู้นะครับ อันนี้นักสู้นะครับไอ้พวกนี้ตัวบิ้วนะครับผมตัวรอตัวรอขยับตัวรอขยี้นะ หรือตัวรอขยี้นะครับผม
โอเคครับผมก่อนที่จะไปชมคลิปมันๆนะครับ ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครมีนางกวักพระเครื่องนะครับผมอยากจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับผมก็ทักไปที่ Facebook ชื่อนี้นะครับผมฉัตรชัยโชคอำนวยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยนะครับรับรองว่าได้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับผมแล้วก็มั่นใจได้นะอันนี้อันนี้เป็นพี่ที่รู้จักกับผมเองนะครับผมครับผมก็ฝากด้วยนะครับใครอยากจะ เอาพระเครื่องแลกเป็นเงินนะครับผมทักไปตามนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับ มาคู่นี้แหละ
เป็นเหรอ
นักกีฬา
โอ้โหนักกีฬา
ใครอ่ะ ใครอ่ะพี่ใครนักกีฬา ใครเจอพี่แสบ กองเชียร์ปีศาจครับผมตอนนี้
โอ้สีแหบจริงว่ะ โอ้ โอ้ นอนทับหนังสือพิมพ์มาแน่เลยเอาพี่เอาไปหมัดเลย
ว่าแสบปากอะว่ารอบเนี้ย
เฮ้ยเอาเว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 ้ยมาเดี๋ยวเชียร์ให้สุดเลย เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยเอาเลยลูกหล่อ มึงไปทำอะไรมามึงหล่อจัง เอาเว้ยเอาเว้ย
ผมจะปลอมตัวเป็นคนอ้วนนะพี่ไปต่อยอ่ะไอ้เหี้ยอ้วนอยู่แล้ว
ส่งรูปแล้วชื่นใจมงคลชีวิต
ใส่โม่ง
เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ยโดนเข้าคางใส่ท้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแน่นแน่นโอ้ย
ไม่เร่งไม่เร่ง ทหาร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 เรียกหลังให้หน่อย เรียกหลังให้หน่อย
โอ้ย โอ้ ย
สวัสดีพี่เก่งครับ หลังมานั่งนี่เรียกหน่อยเรียกหน่อยแสบแสบเรียกแขกหน่อย
โอ้ย เอาเว้ย
เต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วย เรียกแขกหน่อยเรียกแขกเรียกแขกหน่อยแบบเก็บค้างหน่อยเก็บค้าง
เรียกแขกอ๋อ
เรียกแขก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 ป้องกันตัวหน่อยป้องกันตัวหน่อย มีอะไรแล้ว
รัตนา
ดึงสวนเนี่ยดึงสวนแล้วเออ
โอ้ย เสียวเว้ย
ใกล้ๆอย่าถอยดิดัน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 
เห็นดาวอะไรทีเดียวเชียว
แซบแซบแซบ
โอ้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแซบไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแซบแซบไม่เล่นแล้วหนักหนักแซบ
เดินกดเดินกดเลยเดินกดเลย
ใกล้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  โอ้ย ใกล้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  ออกหมัดแม่นมากว่ะใกล้ใกล้ใกล้ ทำไม
การหน่อยการ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วเลย
เดิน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  แซบรักษาระยะหน่อย
ยาวยาวได้เปรียบอยู่
ความสั้นก็ได้เปรียบ
กระตุกเหลี่ยมกระตุกเหลี่ยมเฮ้ย
เรียกหน่อยเรียกเรียกเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ขอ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 
มันทั้งคู่
ผลักออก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 
เล่นหน่อยเล่นหน่อยแซบไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ผลักออกไปดิ
ทำเลยทำเลยแต่เวลาเหลือน้อยแล้วทำเลย ทำเลย ดักหูมันนั่นดักหูมันนั่นเออ ไม่มีไรไม่มีไร แลกกันไม่ได้แลกกันไม่ได้ แลกกันไม่ได้ ออกเลยออกก่อนออกก่อนออกก่อน
มันทุกเม็ดจริงๆยอด มันทุกคู่จริงว่ะพี่
อ้าว สี สีแหบลง MMA ครับผม สู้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 แล้วกันไอ้สัตว์
คู่ชกคู่นี้เป็นกติกา MMA Mixed Martial Arts ครับผมล้มหลังได้ไม่เตะหน้าไม่มีกระทืบท้อง ผมทำได้นะโอเคนะ
ไอ้แต่ไม่เคยซ้อม MMA เลย
มันปั้มได้อยู่ เคยซ้ำไหมปะวะ
ทีม Mister Fight Channel ครับผมขอเสียง
คอแห้งหมดแล้วเสียงไม่มีแล้ว เสียงไม่เสียงไม่มีแล้ววันนี้
อยู่เฉยๆไม่ได้ไง สัตว์น้องอินจะเอาอีก
ยกสามมวยไทยเลยแต่ไปสัตว์ไอ้เหี้ยไหนไหนไหนแล้ว ไม่รู้
เขามีชุดด้วยเขาเป็นเหรอ
เขาซ้อมมาแหละ
พร้อมครับ พร้อมครับ
เฮ้ยแสบเอาเลยไม่มีอะไรเลย เตะได้ไม่เอาไม่เอาไม่ลงไม่ลงยืนยืนยืน
อ้าว
สปอร์ดิสปอร์ดิไม่เอาไม่เอาไม่อยู่ล่างไม่อยู่ล่างเสียเปรียบเฮ้ยมึงยืนขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาให้ได้ขึ้นมาให้ได้
หนีออกมาอย่าไปเล่นไม่เอาไม่เล่นนอนนี่เฮ้ยตัวเล็กกว่าเว้ยเฮ้ยหนีออกมาดิไม่เอาไม่เล่นนอนไม่เล่นนอนสวีปสวีปพลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมาให้ได้ไม่เอาเสียเปรียบขาซ้ายอ่ะขาซ้ายพลิกขึ้นมาพลิกขึ้นมาก่อนเออหนีออกมาแสบอย่าเล่นเอาเอาขาทีบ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 
ทีบไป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 เลย
ถีบดิถีบดิ ออกเลย
ออกมาออกมาออกมา
ออกออกดิ
ออกมาทุบทุบ
ลง ลง
ออกมาออกมา ออกมาโอ้ย มึงผลักมาได้มึงออกมาดิมัน
เข้าอยู่แล้ว ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ออกมาให้ได้ก่อนออกมาให้ได้ก่อน
ปล่อยแสบทีบออกไปทีบออกไปแสบออกมาเล่นยืนออกมาเล่นปล่อยปล่อยออกมาเล่นยืน โดนดิแสบหนีออกมาออกมาเล่นยืนนี่ขึ้นลงลง
ขึ้นเออเออ
ทุบดิทุบดิทุบดิทุบทุบทุบเลย
เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย
เป็นไง
ไอ้เฮียบอกให้หนีไม่หนียังไง
เป็นไงถอดสัญญาณถอดสัญญาณ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดทั้งคู่
ถอดสัญญาณถอดสัญญาณก่อนหายใจก่อนเป็นไงจากเป็นไง หายใจไม่ออกเป็นไงบ้างเรา
เยี่ยนจริงๆไอ้สัตว์นี่
สุดยอดใจมึงสองคนสุดยอดนะตบมือให้สองคนด้วยครับ
เรียบร้อย
จะไม่เจ็บแล้ว